วันนี้พามาดูต้นข้าวออกรวงแล้วนะคะ บางที่ก็ออกรวง บางที่ก็ยังไม่ออกนะคะ บางที่ก็กำลัง จะหว่านก็มีนะคะ แถวนี้ทำนาได้หลายรอบจ้า อันนี้คือรวงข้าวนะคะ ตรงนี้เป็นนาดำนะคะ ไม่ใช่นาหว่าน นาดำ ให้ดู เนี่ยมันจะเป็นพุ่มเป็นพุ่ม เขาเรียกว่านาดำค่ะ รวงข้าวนะคะ แปลงนี้กำลังออกรวงเลยนะคะ ดอกรักสีม่วงค่ะ พามาดูดอกรักสีม่วงนะคะ อันนี้ดอกรักค่ะ ดอกรักสีม่วงนะคะ ส่วนมากจะมีตามทุ่งนาสวยเยอะมากเลย ดอกรัก รักอมตะนะคะ แปลงนี้ออกรวงแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปจนสุดตรงนั้น ส่วนแปลงนี้ยังไม่ออกรวงนะคะ แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงหว่านนะคะ อันนี้ก็คือนาหว่านค่ะ นาหว่านนะคะ ตรงเนี้ยกำลังไม่ออก ยังไม่ออกรวงเลย บริเวณนี้แปลงนี้ก็คือออกรวงจะเหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วค่ะ ออกรวงแล้วนะคะ ข้าวออกรวงแล้ว เหลืองแล้ว อีกเดือนเดียวก็น่าจะเกี่ยวได้แล้ว แปลงนี้เหลืองแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีนะคะ